เกิดอะไรขึ้น เจ้าบ่าวลงจากรถแดง ปรี่กระโดดเตะโชเฟอร์รถบรรทุกก่อนวิ่งไล่ชุลมุนกลางถนนทำรถติดหนัก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมตั้นนอนน้อยแต่นอนนะ วันนี้จะมารายงานข่าวต่างประเทศนะครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าบ่าวและโชเฟอร์ขับรถนั่นเองนะครับ ภาพเหตุการณ์ชุลมุนบนท้องถนนที่หาดูได้ยาก ได้เกิดขึ้นณบริเวณ วงเวียนถนนเหงียนตากคัน จังหวัดดังลัก ประเทศเวียดนาม เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ขณะนั้นรถบรรทุกและรถแต่งงาน ประสบอุบัติเหตุจราจร ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่ทันทีที่ชายซึ่งเชื่อว่าเป็นเจ้าบ่าว เดินลงมาจากรถยนต์คันสีแดง ก็พุ่งเข้าต่อยเตะโชเฟอร์ รถบรรทุกคู่กรณีอย่างเดือดดาล และได้มีคลิปเหตุการณ์ดังกล่าว ได้แชร์ลงบนโซเชียล ได้กล่าวว่าเห็นว่าเจ้าบ่าววิ่งไล่ล่าโชเฟอร์ รถบรรทุกไปที่ถนน พยายามทำร้ายร่างกายอย่างไม่ระงับอารมณ์ โดยไม่สนว่าจะเป็นจุดสนใจของผู้อื่น เดี๋ยวเราไปลองชมคลิปเต็มกันดูเลยนะครับ
Đám cưới à? Đám cưới. Cho anh nổi nhất. Hội đồng nha, hội đồng tới hội đồng. Ờ, xe đám cưới đây. Ờ, xe đây.
หลังจากคลิปนี้ทั้งสองฝ่ายจึงยอมแยกย้ายกัน โดยคนขับรถบรรทุกได้รายงานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า หลังจากเกิดอุบัติเหตุเขาพยายามลงรถเพื่อจะไปเจรจา แต่จู่ๆก็ถูกอีกฝ่ายไล่ทุบ ทั้งนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด และรวบรวมภาพที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงเหตุการณ์ต่อไปครับตั้นนอนน้อยแต่นอนนะ รายงาน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ด้วยนะครับผม